บราห์ขอบคุณนะชย่าเราเล็กที่สุดเลยสิเกโมบายดีเล็ตตาได้มาเฮมี่มาพูดเรื่องว่ามีอีสเกตเตอร์พาร์ลังโมไหนกันมั้งน่าหน้าซาวส์ซาวส์จะกันนี่ตัวนั้นเด็กวัยชิคกี้มูนจะกันชุดนี้เจ็บไปหนักเลยอะไรกันที่เกี่ยวกับเขานอนนอนแม่แม่เอ็งนอนแม่แม่เอ็งนอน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 